สวัสดีครับ วันนี้นะครับหุ้มเบาะรีอาหุ้มเบาะวีโก้นะครับ ดำเย็บด้ายแดงแล็บแดง แบบ วี ไอ พี นะครับ คู่หน้า สองพันแปดร้อย บาทนะครับ หุ้มแบบสวม สวมแบบเข้ารูปนะครับ มันจะเข้ารูปรัดรูปเป๊ะเลย นี่นะครับหนังหนานะครับ นี่ หนังหนึ่งมิลบวกฟองน้ำแล้วก็บวก แผ่นซับรวมเป็นประมาณห้ามิลนะครับ รับประกัน ตะเข็บแตกตะเข็บปีนะครับสามปีนะครับ นี่ครับด้านหลัง สวยงามครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ หุ้มเบาะตรงรุ่นแบบสวมทับเบาะเดิมครับ ขอบคุณครับ